สวัสดีครับ วันนี้พอดีจะมา ลงคลิป หลวงพ่อเงินวัดบางคลานนะครับ นี่คือพิมพ์พระเจ้าห้าพระองค์ นานๆจะเจอนะครับไม่ใช่วันนานๆจะเจอนะเพิ่งเจอนะครับ สวยมากครับ ไม่ค่อยจะมีนะครับ แต่ของเก๊เยอะแยะนะครับ เห็นในสนาม นะครับ แผงพระต่างๆนะครับ ไม่ใช่แบบนี้นะครับ ผมก็ไม่ใช่ว่าของผมจะแท้นะ ออกตัวไว้ก่อน แต่เนื้อหาเป็นอย่างนี้นะครับ พระร้อยกว่าปีนะครับ นี่ครับ นี่ครับ พระกรุนะครับมีขี้กรุด้วยนะครับ พระกรุไม่ได้ใช้นะครับพระองค์นี้ไม่ได้ใช้ดูรอยรูด คูดหลังนะครับ ดูครับ เม็ดแร่เต็มเลยครับเป็นเส้นๆนะครับ รอยคูดนะครับ นี่ครับ คูดจากตรงนี้ออกตรงนี้นะครับเม็ดแร่คูดเลยนะครับ นี่ครับ รอยเม็ดแร่เป็นเส้นๆนะครับจากนี้คูดไปด้านนี้นะครับ ด้านนี้นะครับ ด้านบน ครับ คูด ปาดพิมพ์นะครับปื๊ดนะครับ ประมาณนี้น่าจะนะครับ น่าจะใช่นะครับ นี่ครับ พระไม่ได้ใช้เลยนะครับ พระแบบนี้ใครบอกเก๊ก็ ไปศึกษามาใหม่นะครับ ผมไม่ใช่เซียนนะครับ แต่ผมมีของดีนะครับ <laughs> บุญบารมีนะครับเลียนแบบก็ไม่ได้นะครับ มีเงิน ไม่ใช่ว่าจะหาซื้อซื้อของแท้ได้ง่ายๆนะครับถ้าไม่มีบุญบารมีนะครับ ครับ นี่ สวยมากครับคมชัดลึกนะครับ ไม่มีเบลอนะครับ ดูด้านด้านล่างนะครับ สวยจริงๆนะครับ เนื้อเหมือน อย่างกับพระของหลวงพ่อโหน่งครับสุพรรณบุรีนะครับ ของมันดันอย่างเงี้ยครับ นี่นะครับ โอ้โห ยิ่งดูยิ่งมีเสน่ห์นะครับ คาบขี้โกงขี้กุมีกลิ่นด้วยนะครับ กลิ่นกุก็มีนะครับ กลิ่นกุนี่เขาจะหอมหอมเย็นเย็นมันบอกไม่ถูกครับ นะ ไม่ใช่กลิ่นเหม็นนะครับ หอมบอกไม่ถูก ถ้า ใครเคย ใช้ดมกรุนะครับ เขาจะรู้ดีนะครับ ไปฝึกมานะครับ แต่ดมไปเรื่อยก็ไม่ได้ครับ เดี๋ยวไปเจอแอมโมเนียนะครับ ที่พวกเอาไปทำน้ำยงน้ำยาทำพระนะครับ เดี๋ยวจมูกจะพังก่อนนะครับ นี่มีเส้น มีเส้นเส้นเส้นตัดนะครับ ขอบพิมพ์นะครับ น่าจะเป็นบล็อก บล็อกหินบล็อกอะไรเนี่ย นะ หินเขาชะโงกว่า <laughs> เหมือนพระสมเด็จเปล่าครับ นะ ไม่ใช่บล็อกไม้แน่นะครับ ไม่ใช่นะครับ ทองเหลืองก็ไม่น่าจะใช่นะครับ นะ น่าจะเป็นบล็อกหินนะครับ มีครีบ ด้านนี้นะครับ เวลานั่น เขากดลงไปนะครับ กดแล้วรีดรีดด้านหลังนะครับ นะผมเข้าใจงั้นนะ นี่ ตรงนี้ตรงขอบขอบไม่มีครีบนะครับ ก็จะปาด เรียบ นะครับ แต่ตรงนี้มีขอบนะครับ เสียดายตรงนี้ นะครับ เสียดายตรงนี้มี เทาะไปหน่อยนะครับ ไม่เป็นไร ธรรมดานะครับ ดินนะครับ ดินร้อยกว่าปีได้อย่างนี้ก็โอ้โหสุดยอดแล้วครับ นี่ครับ อืมดูเป็นความรู้กันนะครับ ไม่ได้เอามาขายนะครับ ไม่ได้มาโชว์ขายนะครับ เอามาให้ชมบารมีนะครับ นะ ถ้าแบบนี้ดูเก๊ก็ไปศึกษากันมาใหม่ นะ เหนื่อยใจครับ ยิ่งเดี๋ยวนี้ ปวดหัว นะครับ ไม่ว่ากัน ครับคลิปนี้ก็คงเท่านี้ก่อนนะครับสั้นๆได้ใจความนะครับ สวยขยี้ใจนะครับ ขอบคุณมากครับที่เข้ามารับชมนะครับ อย่าลืมทักทายกันด้วยครับ กดไลค์ กดแชร์กันนิดๆก็ได้ครับนะ โอเคครับขอให้บารมีหลวงพ่อเงินคุ้มครองทุกท่าน เฮงๆรวยๆสุขภาพดีทุกคนนะครับ สวัสดีครับ